ขึ้นก็คือมีไฟได้
คือมันสิมีคนลาย
ท่านผู้ชมถึงถึงเราจะไม่ได้ขึ้นไปเทิงฟ้าเราก็เลยอยู่ที่เกิ้งนะท่านผู้ชมนี่
เขาอยู่สวรรค์นะ
อ้าวผู้ใดเอาลิงมาปล่อยนี่
ไม่ใช่ลิงค่ะ ไม่ค่ะไม่ใช่ลิง
มันเป็นลิงค่ะ
โอ้มันเย็นมากเลยนะท่าน
โทษครับเออ
โทรศัพท์เธออยู่ในถุงค่ะ
เอาสิอันนี้
ขอกินซูซูชิฉันอยากกินซูชิ
หาก้อนสิบพันเลยค่ะ วันที่แปดเก้าคลิปคลิปนี้ที่เพื่อนแพ้เมืองฟ้า
ข้างใน งานแดงอยู่ก่อน
สบายดีสบายดีสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุมสุคนเนาะ หลายวันแล้วพี่น้องซาสุกบ่ได้ลงคลิปมาพะโวเพเวหอดสวรรณเขตอะพี่น้อง อันบุญทรงเฮืออายุอันบุญออกพรรษาอยู่ทางบ้านก็บ่ได้ไปดินซะพี่น้องเอ้ยพากันขึ้นมาดินสวรรค์เนาะมาบ้านนาบ่าวคือเก่าเนาะพี่น้อง อยู่เพื่อนนาบ่าวตอนนี้ มื้อนี้พิเศษกว่าเก่าเนาะพี่น้องก็คือสาวไก่ส่วนมานำส่วนสาวไก่ส่วนมาดินพวกสาวเทงสาวแปงนะ ผมมีคารถพี่น้อง <laughs> บ่ได้มาสาวเทงกะสาวสุกส่วนเพิ่นอยู่เนาะแต่ว่าเพิ่นบ่ได้มาซ้ำเพิ่นดินอยู่ทางบ้านเขาเจ้าเฮ็ดบุญออกพรรษาอยู่ปากเซเนาะพี่น้องแล้วก็บ้านเกียงโพ สาวสุกบ่ได้ไปซ้ำเมื่อวานนี้ก็เลยสิมา ดินบุญออกพรรษาอยู่สะหวันนะเขตเนาะพี่น้อง ตอนนี้สาวสุกกำลังสิลงไปใส่บาตรเนาะพี่น้องเนาะ เตรียมคักแน่ ไข่พี่น้องเอ้ย สองสามวันนี้เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยนเนาะหลายคนก็พากันไข้บัดเมื่อคืนนี้สาวไก่ส้นก็ยังไข้พี่น้อง สาวสุกมาฮอดเมื่อวานนี้แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปตอนเดินทางเนาะพี่น้องตอนนี้เราก็เดินทางมาฮอดสะหวันนะเขตเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะเตรียมตัวสิลงไปใส่บาตรทำบุญเนาะพี่น้อง อันมีพี่ เอฟ ซี เพิ่นฝากเงินมาให้ทำบุญพี่น้องให้ซื้อของลงไปใส่บาตรเข้าพรรษาเพิ่นว่าให้ซื้อของไปใส่บาตรอยู่บัดเนาะพี่น้องเนาะเอาบุญนำกันเด้อ ผู้ที่เพิ่นฝากเงินมาให้เฮ็ดบุญก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเนาะให้เพิ่น ร่ำเพิ่นรวยกว่าเก่าพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็กำลังเตรียมสาวไก่สดอยู่ทางหลังพี่น้อง จะฝากเอาก่อนติถาเฮาก่อน สิย่างลงทางนี้เลยบ่ ข้อยสิแชตบอกให้เพิ่นลงไปก่อน จักละ คือจังว่าสิย่างมาบ่ สาวไก่สนสบายดีก่อน สบายดีพี่น้องสาวไก่สนเฮากับลูกแต่ไข่
หน้าแดงใจหวายเลย
ย่างไปทางคุณนะ ทางทาง
ไปสิ
ไป
ไปเกี่ยวมันสื่อ
สบายดีก่อนดิ สบายดีพี่น้อง <laughs> ไปนะสาวสิพาลงไปใส่บาตรอยู่วัดเนาะพี่น้องเนาะ ย่างก้นแม่เลย พอได้เห็นกดดอกแหลกดอกแหลกคราวนี้กดเงี้ยเงี้ย <laughs> ฮะ
พี่ไปซาเดงเหรอแล้วข้าเป็นแบบ
เอาคือบ่ครับเลยเอาย่างกันเลยไปย่างก็ย่าง บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ้ย คุณนูไก่คะไม่ได้ลืมอะไรใช่ไหม ว่าบรรยากาศ
ลืมโทรศัพท์
ฮะ
ลืมโทรศัพท์
เนี่ย
ยาวเป็นยังดอก
เออ เขาจะย่างลงไปนะท่านผู้ชม
เอ๊ะ
เซ
จะหน่อยมาคงเปิด
ไปลงไปเรื่อยๆทางลงบัตรพี่น้อง อยู่บ้านอันนี้จะไม่ยังมีแต่คอย เราก็ยังไม่ทันได้ซื้ออะไรนะท่านผู้ชม อ้าว <laughs> เรากำลังจะย่าง
นะโมตัสสะภะคะวะโต
เสียบุญมาฝากพี่น้อง
อะระหะโต
เอฟซี
สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะ
ล่มอยู่ ล่มแต่บ่ได้ครบ
ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา
ท่านผู้ชมไปอันใส่บาตรนะท่านผู้ชมไปลูกกันเลย
สงฆ์ทั้งหลาย
<laughs> ลูกปตีแล้ว
จงว่ากล่าวตักเตือนขน้อย
ลุกเนี่ย
นะ เมื่อขน้อยเห็น
ไปน้องคุณอาจารย์
ขน้อยได้แก้ไข ขอ
นางคาจะเจ็ด แอล พี่น้อง
เอายังร้อยหก
นะเพื่อจะเนาะ
เขาเจ้ายังอันนั้นแล้วพอดีแล้ว <laughs> พอดีเขานั่งถาเพิ่นประมาณ
ขอจงให้สำเร็จ
ครึ่งชั่วโมงผมจะเฮียนี่ประมาณสามสิบนาที
อาสาวไข สิ้นไป
นางถาเพิ่นอ่านต้นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นยังอ่านต้นเพิ่นเพิ่นเฮ็ดต้นนะ
แห่งเครื่องดองทันดาน ณปฏิมาทานณวัตถุอันนี้
แต่เฮาก็สิหยาดน้ำแล้วก็
นิพพานะ
พากันขึ้นเมื่อตอนแรกเขาเขาเจ้าน่าจะลอยกระทงเนาะพี่น้อง
ปัจจโยโหตุ อิมานิ
แล้วเฮาสิไปลอยกระทงอยู่แคมป์ของสะหวันนะเขตพี่น้อง
มะยังคันเต ปิณฑาปทานิ
<gasps> รออยู่บ้านม่วนๆ
ภัตตานิ
อีหยังจะจิจำนะ
สากปารุขัง
ใส่กระติบข้าวอยากกินข้าวแห้งตอนนี้นะถ้าได้กินข้าวสับสับพี่น้อง
สาปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะโอโนชนามะ
เตรียมน้ำยามาเรียบร้อยเอาบุญมาฝากพี่น้อง
สาธุโนพันเต
เอฟ ซี เบิดทุกคนเอ้ยยานำแล้วก่อน <laughs> เดี๋ยวเฮาสิไปยา
ภิกขุสังโฆ อิมานิปิณฑาปตานิ
เพิ่นยังบ่ทันได้แล้ว
ภัตตานิสากปารุขังสาปริวรานิ
เขาเจ้ากำลังหยาดน้ำนะท่านผู้ชม พิธีการใส่บาตรก็เลยเสร็จสิ้นลงแล้วเนาะพี่น้องเอาบุญมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะ เอาบุญมาฝากสาวไก่สดเอาบุญมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี
เอาบุญมาฝากพี่น้องเอาไข่มาฝาก
เอาไข่มาฝากไข่ว่าเอา มีแต่คนไข่บ้านพี่น้องเพราะว่าอากาศมันเย็นเนาะ ไปย่างไปพูดก่อน โอ้พี่น้องเอ้ยเสาวัด ส่วนนายอันเห็นบัตรอยู่บ้านสาวสุขนะเขาเจ้าเฮ็ดเป็นอะไรเนาะเพราะว่าบัตรอันแบบนี้จะเป็นแบบว่าใหม่แต่เข้าตะกี้นะพี่น้องแต่ว่าบัตรบ้านสาวสุขมันจะแบบว่าบางบ่อนเขาเจ้าเฮ็ดแบบทันสมัยแล้วนะพี่น้องเฮ็ดเป็นหอแจกเฮ็ดเอาปูนมาก่อแต่ว่าอยู่นี่ยังเป็นอันนั้นเนาะพี่น้องแต่ว่าน่าจะใบแต่ข้าวตะกี้ เสานี่นี่
กอดเบิ่งดูน่ะ
ฮะ
กอดเบิ่งดูน่ะ <chuckles>
อันนี้มันใหญ่ดีเนาะ บัตรใหญ่เนาะพี่น้อง สามสิบเสา บัตรสามสิบเสาพี่น้อง บัตรแต่ข้าวแต่กี่วะแต่เฮิงแต่บัตร เพิ่นบ่ได้เฮ็ดใหม่เนาะ
อืม หลายรุ่น
อ๋อ ท่านผู้ชม แต่เฮิงแล้วนะ เพิ่นก็บ่คิดอยากเอาไม้ไปขายเนาะแล้วก็เอาปูนมาเฮ็ดหั้นนะ
เพิ่นบ่ให้ติ เขาเจ้า
เป็นเป็นไม้เป็นไม้ขะยุงไม้ขะยุงไม้ดูพี่น้อง
เขา เขาเจ้าสิเฮ็ดเสาปูนให้แต่ก็
เออ
วัดอยากเก็บไว้หั้นนะ
เสาไกลเกินไปเลาะที่ไหน บัตรบ้านเพิ่นติดอยู่ทุ่งนาพี่น้องข้างทุ่งนา เดี๋ยวซาสิไปหยังเอาเบิ่งก่อน ไปถ่ายรูปกัน
ใครหู
โอ้ เกี่ยวเครื่องเนาะมานั่งอยู่หั้นมืดมืด
อะ
อ้าว บัด บัดเรานั่งอยู่พู้นมืด
โหเราเฮ็ดกระทงเขาเสร็จกระทงพี่น้องเบิ่ง
บัดบ่เรานั่งมืดแท้อยู่นี่แจ้งเลยแจ้งคักคัก
เฮ็ดเอากับซื้อเอาเฮ็ดเอาดีกว่าบ่ เฮ็ดเอาดีกว่าเนาะ พี่น้องเอ่อติดตรงหน้าพี่น้อง แต่ว่าบัตรบ้านสาวสุขจะติดกับแค่แม่น้ำเซโดนเนาะพี่น้องแต่ว่าอยู่บ้านศอกอันนี้แม่นบ้านศอกอยู่แค่สะหวันนะเขต อ้าทำไมเธอเป็นคนแบบนี้
อือ
ฉันเบื่อมือกล้องเองนะท่านผู้ชม
ก็งามตั่ว
คอยวะ <laughs> วิว บรรยากาศค่ะไม่ใช่หนู เขาเจ้าเลี้ยงปลาน้ำพี่น้องปลาอยู่น้อง จับปลามากินพี่น้องใส่บาตรเด้อ ตอนมาเอาขนมมาใส่บาตรแล้วเนื้อเอาปลาเมื่อ น้องบัวบอกอยู่นะฮะนี่
น้องบักตบบ่
นี่ดอกบัว บ่เคยเห็นเหือเด้อพี่น้อง
ตัวโน่ที่รออยู่นี่นี่วะ
โตโน ท่านผู้ชมเราใส่บาตรแล้วเราก็จะมาย่างเลาะแคมของนะว่าเขาเฮ็ดอิหยังแหน่
มันหนาวมากเลยครับ
หนาว <laughs> มันร้อนมากเลยท่านผู้เบิ่ง เขาจะมาขายเครื่องแล้วพี่น้องป้าเกือบกูอยาก เขาจะมาขายเครื่องพี่น้อง ซาซุเคยมาบางปีนะ
ลาก่อน <chuckles>
แต่ว่า <laughs> คือนะ
ลาก่อนแบบว่ามีอีดีไม่ตาย
เออ เราจะมืออะไรเลยนี่
จักรยานมาแวกแล้ว แม่นี่พี่น้อง
ท่านผู้ชมเราจะพามาเลาะอันนั้นนะคะเราจะซื้ออะไรบ้าง เขายังท่านมีคนไลน์นะพี่น้องเนาะ บูทรงเฮือปีนะคะปียังวะ ตัวคนมาผู้เดียวค่ะ
ปิ
ระวังตกกันนะ
ปิปิ ปิชื่น
เออมองปีซื้ออันนี้พี่น้องมองปีก่อนนะปีก่อน
สิบเก้า
ปิชื่นภาษาไทยว่าอะไร
ปีซืน
ปีแบบว่าสองปีก่อนเออประมาณสองปีก่อนสาวสุมาเออ
ปีซืน
<laughs> สองปีก่อนเนาะพี่น้องสาวสุเคยมาตอนนั้นมากระดาเบาตอนนั้นยังไม่ทันมีหมู่กับท่านมีใครมานำเนาะสาวสุก็ย่างเลาะอยู่แคมป์คลองเลยพี่น้องตอนนั้นเขาน่าจะบ่ทันได้เฮ็ดแดะบ่คนน่ะหลายหลายมือลอยกระทงค่ะพี่น้อง ตอนนั้นยังบ่ทันจักอีหนูอีหยังพี่น้อง <laughs> ไปย่างย่างย่าง
อย่าอย่า
ท่านผู้ชมเมื่อแรงเราจะมาเข้าลำบงนะ เอาวงนี้ ยังเข้าไปตักมีรุมผู้อยู่อะเนาะเพื่อนแพ้
น้องก็บอลคู่เตยจิโร่อันนี้ลงแต่ไหนมา
คุณเต้ยเราจะมาเราจะมารู้เราจะมาเบิ่งคนลังนะตอนแรง
คือมาบ่แห้งเมื่อคืนนี่
ตอนแรง
มา
คือห้องเมื่อคืนนี่บ่แห้ง
เราจะ เราจะมาเบิ่งคนลังนะท่านผู้ชม
วันที่สิบสไปมาสนะ
มื้อแลงนี่แหละ
ไปแรปไทย เราแรปเองก็ได้ คงนี่บ่มีเงินหรอกพี่น้องคือซื่อๆ
ระวังเขาแหกกระเป๋าเด้อ
เอาไฟ
ข้อยนี่แหละ
<laughs> ก่อนจะดึงกระเป๋า
<laughs>
อาก้อยสวรรค์พี่น้อง ตอนนี้เอ้ยลืมลืมเจ้านายเขาสิบ่ฮู้เนาะตอนนี้นะเขาอยู่สวรรณเขตเด้อพี่น้อง เนี่ย ไปแม่ไปถ่ายรูปค่ะ นี่พี่น้องนี่คือสวรรค์นะ
มันเด็กเห็นด้วย
อะไรพี่น้องมันมีไอ้นะมันมีอีเกิงพี่น้องเข้ามาได้จังไดอีเกิงคือจังอยู่บ่คือสูง
อีหยังอีเก๋อ
เอาอีเกิงคนไทยเอิ้นหยังวะ คนไทยเอิ้นหยัง อีเกิงนะพี่น้องบ้านชาวสุเกิดอีเกิง พี่น้องชาวสุบ่เคยเห็นอีเกิง เอาปีนแล้ววะดิ
ไปได้บ่
ถ่ายถ่ายแม็ก
อุ้ย
เอ้ากลางคืนกลางคืนมีไฟได้
อันนั้นก็คือมันสิมีคนลายลาย
ท่านผู้ชมถึงถึงเราจะไม่ได้ขึ้นไปเทิงฟ้าเราก็เลยอยู่อีเกิงนะท่านผู้ชมนี่
เขาอยู่สวรรค์นะพี่น้อง
อ้าวผู้ใดเอาลิงมาปล่อยนี่
ไม่ใช่ลิงค่ะ ไม่ค่ะไม่ใช่ลิง
มันเป็นลิงค่ะ
โอ้มันเย็นมากเลยนะท่านผู้ชม
โทษครับผม
โทรศัพท์เธออยู่ในถุงค่ะ
เอาสิอันนี้สิให้หยัง
สาวถือกล้องให้หน่อยค่ะ ไม่ เอาไม่ฉันหนังอยู่บนอีเกิ้งไง <laughs> ท่านผู้ชมเอา
เฮ็ดหยัง นายหูแล้วเขาก็อยาก
ตายแต่ว่าชายไปสองคนเหรอ
เขารู้สึกว่าเขาเท่มากเลยนะ
เรา อันนั้นคือเรือเรือเพนะเขาเขาล่องเรือ
อันเนี้ยมันกินอยู่วะ
มือมือนี่ว่าเขาแข่งเรือหรือมืออื่น
มันนี่แข้งหรือแข้ง
มือนี่ก็แข่งมืออื่นเนาะพี่น้องซาสุกสิมาไทยคลิปอีก
มื้อนี้กับใครมื้อ
แต่ว่าตอนแรงเราจะมาลอยกระทงใช่ไหม
ถ้าเบิ่งคลิปตอนแรกเด้อพี่น้อง
แต่ว่าคลิปนี้เขาต่อจาก ไปใส่บาตรมื้อเช้านี้เลยเนาะทุกคนหลังจากที่เขาใส่บาตรเสร็จสิ้นแล้วเอาบุญมาฝาก เอฟ ซี เดี๋ยวเนาะเขาก็พาพี่น้อง เอฟ ซี นะมาเบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งว่าบุญทรงเฮือบุญออกพรรษาเนาะพี่น้องเนาะอยู่สะหวันนะเขต
อันนี้มาใคร
มันเป็นแนวไร
มันมันจะม่วนกว่าปากเซไหม
มาเฮ้ยมึงเนี่ยกินบ่โทรศัพท์ บ่
สองปีแล้วพี่น้องสาวสุขมาเที่ยวอยู่สะหวันนะเขต
แล้วสิได้ มี
ปีนี้นะมีหมู่มานำเนาะพี่น้องเอ้ยมีมีมากับเอื่อยกับหยังเนาะ แต่ก็เสี่ยวเนาะพี่น้องเนาะ
นี่ว่าแนวกินนี่วะ
<laughs> แล้วก็มา
นี่ว่าแนวกิน
แล้วก็เสี่ยวแล้วก็เสี่ยว
งัด งัดก็ได้
งานยัง
ปลายมีดก็ได้
ไอซิมี
ว่า ไอ้ที่หนีพะนะ
ไปสิพกใครพกมีดใครพกมีด เขาไม่แนะนำตัวหรอกท่านผู้ชมเขาขี้คุย ป้าเป็นตะมวนนะพี่น้องเนาะอยู่แคมป์สอง
ที่มาวะที่มาของคำว่าเอาปลาเบียร์ไข่ซิม
กำลังอยู่บนอีเกิล อย่านะเอ้ย
อะไรได้อีก
ไล่บ่หาป้า อาเจง
เก่งมากเลย
เธอเท่มากเลยนะ
ทำไมเออมือกล้องไม่แนะนำตัวด้วยเหรอ <laughs> คุณเป็นใคร
สบายดีขอยซื้อพันแม็ก
<laughs>
มาใช่เออใช่นะ
เธอชื่ออะไร เธอชื่ออะไร
เนส
เอาใช่
เธอชื่อว่าอะไร
เอาบอปากพี่ปากออกอีกได้
เขาจะถ่ายรูป
โอ้ยถ่ายเลย
อ้าปากอยู่
บักนี้มันเท่เลยวะถ่ายเสือละคนตี
วันนั้นถ่ายน้ำกัน
เขาก็มาอย่างคือกันนะเพราะว่ามันยังมันยังหอนอยู่นะเราถ่ายรูปก่อน
เงี้ยโกะ
ขออนุญาตไปถ่ายรูปก่อนนะท่านผู้เบิง รายงานเข้านะพี่น้อง โอ้เขากำลังย่างอย่างคึกคืนนะท่านผู้ชม
สี่คน อย่างสามคนแบบคือ
หัวหน้าแก๊ง แล้วมันเขาดึงกระเป๋าจะเด้อ พี่สาว
อ๋อเห็นแล้วบ่เป้าหมาย
<laughs> เป้าไม้สิดึงกระเป๋า
สิดึงกระเป๋าอย่าปาก
<laughs> สิดึงกระเป๋าพี่น้อง ขอตัวย่างก่อน
แม่ก็อยากได้ชุดโกโกวา
ไปได้รถโจ๊ก
<laughs> เมาไหม
ไปได้รถโจ๊ก
รถเขาสิตำมันย่างให้ไว้ <laughs> คนอยากไล่รถโจ๊ก เพราะเขาจะมาขายเครื่องเต็มเลยพี่น้องเอ้ย พาสาวไก่โซนมาหลินสวรรณเขต เพราะว่าอยู่ปากเซ่บอกเขาเลาะจนเมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย
ก็ว่าต่างยัง
แต่ก็บ่ต่างหยังหรอกก็คือกันหั่นแหละ
หอนคือกันนะ
เออ เขาจะขายเครื่องเยอะแยะ ขอกินซูซูชิฉันอยากกินซูชิ
หาก้อนสิบพันไหมครับ ข้างในนี่ก็แม่นเด้อ เออเรื่องเอารถมา ในตู้ก็แม่น แปดก้อนและ
ดูเขากินซูชิกูจะกินปลาหมึกแห้ง
สั่น กูจะกินปลาหมึกแห้ง <laughs> ปิ่งสิปัน
เดี๋ยวเองเว้ย สิตายสิตายคลิป
เอาโลดนะเอาโลด เอาโลดเอาโลด เอาใส่แล้วก็แล้วซื้อกล่อง
มันสอนไม่ไหม
พี่น้องชาวลาวและชาวแขวงสะหวันนะเขตบุญออกพรรษานี้
มันเอาแต่อย่างเดียว
เธอจะกินแค่อย่างเดียวน่ะเหรอเธอจะกินแค่อย่างเดียวน่ะเหรอ
อันนี้ก็แซ่บนะ
ทุกคนเพราะว่าตอนนี้ก็เที่ยงก็เลยหาแนวมากินเนาะพี่น้องเนาะ เราก็เลยอยากกินข้าวเนาะ แล้วก็แหละ โอ้ย หาแนวมา หาบ่อนนั่งเนาะพี่น้องเนาะ ได้บ่อนนั่งแล้วก็สิพากันกินเนาะทุกคน กิน กินอิหยังล่ะ เราซื้ออิหยัง ซูชิ ซูชิ เออ อันนั้นแหละ อ่ะ กินเลยทุกคน คำแรกของดิฉันนั่นเอง เอ้า จะเอาอะไรใส่ ฉันก็ไม่เคยกินนะท่านผู้ชม เออ บ่แม่นเนาะ เคยกินแล้วเทื่อหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ อ้า คำโตๆไปเลย มาเลยพี่น้องเอ้ย กินนำกันแซ่บๆเลย <laughs> คนหลายเนาะพี่น้อง แล้วเขาเจ้าเปิดเพลงดัง สาวสุก็เลยมาพากย์เสียงเอา ตอนนี้เราก็กินซูชิอย่างอร็ดอร่อยนะท่านผู้ชม คำที่สองต่อไป เออ อร่อยมาก โอ้ นี่ทุกคน หลังจากที่เรากินอิ่มเนาะทุกคน เราก็เลยมาย่างเลาะอีกนิดนึง เพราะว่าตอนนี้มันก็เริ่มร้อนแล้วก็สิพากันเมือเนาะทุกคน วันนี้จะเป็นบ่อนที่อันเพิ่นเฮ็ดรูปปั้นพญานาคเนาะทุกคน พญานาคแคมของ ตอนนี้พวกเราก็พากันร้อน ฮ้อนแดดนะทุกคน แล้วก็จะพากันเมือแล้วแหละ เราก็ไปถ่าย
ทุกคน
ถ่ายรูป เออ
<laughs> อันพี่น้องเฮาเลาะจนเมื่อยแล้วก็พากันนั่งกินอันแล้วเฮาก็มาเนาะพี่น้องเนาะเขาเจ้าน่าจะบ่ทันได้แข่งเรือ
พอถ่ายรูปแล้วเนาะพี่น้อง ก็สิพากันเมือ อยู่แคมของ ลมพัดแรงแรง
มื้อแลงเฮาสิไปต่ออีกพี่น้องไปลอยกระทงเนาะถ้ารอชมคลิปตอนแลงเนาะพี่น้อง
ตอนแลงเนาะทุกคนเนาะห้ามพลาดคลิปสาวสุขสิมาลอยกระทงเด้อทุกคน
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนกลางวันมันก็ยังร้อนอยู่เนาะทุกคน
เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุขสาวลาวใต้เฮ็ดคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง
มันยังร้อนอยู่
ตอนนี้ก็เลาะจนเมื่อยละก็สิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย